เขาต้องการให้นาง
โอเค
ก่อนที่ฮองจะโผล่มายุ่งแถวสถานที่ขุดเจาะ
อัดละ
ในขณะเดียวกัน
วันนี้เราจะมาเล่นเกม
ทางด้านของคองกำลังออกเดินสำรวจ
ที่เรียกว่าเมล่อน Playground
พบกับถ้ำปริศนาขนาดใหญ่อีกแห่ง
เป็นเกม ล้อ เป็นเกมแบบ
บ้านของอารยธรรมโบราณหลงเหลือ
ที่ไล่เด็กหมดหรือเรียกว่าก๊อปนั่นแหละ
ตัดกลับไปที่ห้องฝึกซ้อม
มาจากเกม People Playground ใน PC
คนต่างประทับใจกับความสามารถของออเดรที่สามารถชนอยู่เรื่องทั้งการกลับหัวและแรงบิดด้วยสปีดเร็วขนาดนั้น
นี่
ถ้าเป็นคนทั่วไปคงอ้วกแตกกันแล้ว พออยู่บนที่นั่งคนขับราวกับว่าเธอเป็นคนละคนกันเลย
ตายสิทุเรศ
น่าอึ้งเลยว่าเธอทำได้ยังไง
นี่แหละคลิปวิดีโอไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็ก
แต่เขาหันหน้าอธิบายง่ายๆเพราะว่าเธอเกิดมามีพรสวรรค์เพื่อสิ่งนี้
เพราะเด็กจะดูใครตายไม่ได้ โยนทิ้ง
เนื้อเรื่องเล่าสลับภาพระหว่างคอง
นี่มัน
พร้อมเสียงของดร.
คือผลไม้นะทุกคน
ที่กำลังอ่านตำนานของชาวอีนีที่ถูกแปลจากอักษรโบราณ
อาบงกุช
ใกล้กับทางเข้าของถ้ำมันถูกแปล
แทง แทงตายตาย
จะกลืนกินโลกใบนี้ มันอาจจะเป็นการทำนายว่าพายุลูกใหญ่ลูกนั้นจะเข้ามาถึง
เย้
โลกหรือเปล่า
เย้
ถ้าหากมันทำนายตรงเกี่ยวกับแค่เรื่องนั้น
ทิ้งหัว ทิ้งตัว
มันจะเกี่ยวข้องอะไร
มา
กับแผ่นดินสะเทือนที่เกิดขึ้นบ่อยๆเมื่อก่อน
เราจะมาทดลองยากัน
แล้วราชาแห่งความมืดศัตรูตลอดกาลของดวงอาทิตย์อะไรนั่นล่ะมันหมายถึงตัวอะไรมันจะต้องเป็นไททันตัวอื่น
นี่
ที่อาศัยอยู่ใต้พื้นดิน
ยานี้อะไร
หรืออาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตเผ่าหากินกลางคืน
อะไรวะเนี่ย
ที่ไม่สามารถทนกับแสงอาทิตย์ได้
อะไรวะน่าจะเป็นยาฮีลลิ่ง
เดินเข้ามาสำรวจ
งั้นก็คือเป็นยาฮีลลิ่งจริง
มันสังเกตเห็นภาพฝาผนังโบราณเป็นภาพวาดที่คล้ายกับบรรพบุรุษของคอง
ไอ้เหี้ยอัดดากเลย
แต่ ที่เหลือถูกล้างหายไปจนไม่
เฮ้ยมา
เห็นได้ไม่ชัด คองลองเอื้อมมือเข้าไปขยับ ภาพใน
น่าจะฮิวไม่ได้แล้ว
มันจะเอื้อมมือไปถึง
ตัว
ชาลีหัวหน้าคนงาน
แผดเผาไปซะ
ออกคำสั่งให้จุดระเบิดที่ผนัง
เออนะ
ตามแผนงานสัญลักษณ์ของดร.
ฉีดยา
หยุดชะงักกับสิ่งที่มันกำลัง
ฉีด
จึงเห็นหน้าที่เสียงระเบิดทันที
ฉีด
เมื่อผนังถ้ำใต้ดินถูกระเบิดจนเปิดทาง พวกคนงานจึงเตรียมส่งหุ่นโดรนลงไปสำรวจภายใน
มันไม่เป็นอะไรเลยเว้ย
ชาลีบอกว่าให้เร่งมือเข้า
สงสัยน่าจะเป็นยาฮีลลิ่งจริง
เพราะว่าตอนนี้พายุใกล้มาถึงเมือง ทันใดนั้นเอง เสียงดัง จากการขับพลังของเธอ คลื่นความถี่เสียงปริศนานั้น
โอเค
ที่อาคารจำลอง ออเรที่อยู่บนที่นั่งจำลองนักบิน
อะไรวะเนี่ย ไม่ตาย
ก็ได้ยินเสียงนั้นเช่นกัน
เฮ้ยรักษาได้จริงๆด้วยมันเป็นยาฮิว
ไททัน ที่เธอเคยเผชิญหน้าที่ซานดิเอโกเมื่อ2 ปีก่อน
ด้านบนน่าจะเป็นไอ้สีแดงก็น่าจะเป็นฮิว
ไม่นะไม่ใช่มันแล้วมันไม่ควรอยู่ที่นี่
เพราะอ่านว่าเป็นฮีลลิ่งเหมือนกัน
ออเรเกิดอาการตื่นตระหนกระหว่างการฝึกภาพในหัวของเธอ
เทลงมาเลย
พาย้อนกลับไปในเหตุการณ์เมื่อตอนนั้นอีกครั้ง
นี่ ยานี้
เธอเห็นเพื่อนร่วมทีมทีละคนตายต่อหน้าต่อตา
มันมีชื่อว่าอะไรวะ ช่างหัวมันเถอะ
เราต้องการกำลังเสริมได้โปรดใครก็ได้ช่วยด้วย ฉันยังไม่อยากตาย ออเดรช่วยด้วย ออเดรหลอนเห็นภาพ
ดี
เธอที่รอดตายมาได้ แต่ก็กลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงในโรงพยาบาล
เอ้ยอะไรวะเนี่ยยา
เธออยู่ที่ไหนออเดร เธอหายไปไหนในเวลาที่ฉันต้องการเธอ แทม ฉันขอโทษ เธอหายไปไหน ออเดรกรีดร้องเรียกชื่อของแทมทั้งน้ำตา ก่อนที่ภาพจะตัดไป
โอเคยาเปลี่ยนคนก็ดู ยานี่ล่ะ
รู้จักกับ Red Singer โปรแกรมช่วยเล่นเกมสำหรับคนที่ไม่มีเวลา สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับผมแซมเองครับ วันนี้ผมจะมาเล่าปัญหาของคนวัยทำงานอย่างผม ที่ชอบเล่นเกม แต่ไม่มีเวลาเล่นเกมให้ฟังครับ ก็คืออยากจะบอกว่ายิ่งอายุเยอะขึ้นเนี่ยเวลาในการเล่นเกมมันก็น้อยลงครับ มันจะทำยังไงดีให้มันแก้ปัญหาตรงนี้ไปได้ฮะผมไปเจอโปรแกรมหนึ่งครับที่เป็นโปรแกรมที่ช่วยเล่นเกมฮะโปรแกรมนี้มีชื่อว่า
ตา ก็ได้นำเครื่องเสียง
Red Singer ซึ่งโปรแกรมนี้มีแอปที่อยู่ใน
หนีดีกว่า เขาไม่ให้ลงโฆษณา
ก็สงสัยว่ามันคืออะไร
เอาเป็นว่าลืมช็อตเมื่อกี้ไป
มันดูเหมือนกับเสียงกรีด ที่มาจากข้างในตัวของเอง และ
อะไรวะเนี่ย เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเป็นยาอมตะ
พายุขนาดยักษ์ เคลื่อนที่มาถึงเกาะกะโหลกแล้ว
ถ้ามันเป็นอมตะจริง
และได้เข้าประสานตัวกับพายุที่อยู่รอบเกาะเป็นที่เรียบร้อย
มันก็ต้อง
ณตอนนี้ท้องฟ้าตอนกลางวัน
จะตะริงกัน
เห็นที่อ่อนสะดุด
มันไม่ตาย
ปรากฏตัวของออเดรขึ้นมาดู รู้ตัวว่า
มันไม่เป็นอะไรเลยเว้ย
เขาได้ทำเรื่องผิดพลาดอย่างหนัก
ปืนกัน
แล้ว
ไป
พระเจ้า ทำอะไรลงไปเนี่ย
โอเคตัวใหม่ก็ได้ ใครง้อ ขี่กู
การฝึกซ้อม
ไป
โจฮาน่าถามออเดรว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างการซ้อม
เอ้ยอยู่นิ่งๆ
เพราะว่าในทีแรกเธอดูไปได้สวยมากแต่จู่ๆเธอก็เกิดอาการชักกำเริบขึ้นมา
ก็ตะริงกัน อันนี้มันไม่ใช่จะตาแต่มันเป็นเขียนน้ำ
ออเดรพยายามบ่ายเบี่ยงประเด็น แล้ว
ปืนกัน
คือ
โอ้ย อ้าวมันไม่เป็นอะไรเลยเว้ย
เธอรู้ว่าออเดรฝืนทำตัวเข้มแข็งอยู่ มีอะไรที่ฉุดรั้งเธอไว้ อะไรที่ทำให้เธอไม่สบายใจ สามารถพูดออกมาได้เลย โจฮาน่าอธิบาย ให้เธอเรียกตัวออเดรมาเข้าร่วมภารกิจครั้ง
ดูดิ เลือดจะทำอะไรได้หรือเปล่า
ออเดร
โอ้โหนี่มัน
ได้เห็นเสียงเงียบที่สุดของเธอ
หัวเรืองแสงที่แท้จริง
โจฮาน่าไม่อยากให้เธอโดดเดี่ยว
มองผิวเป็นเหล็ก
เสียความสามารถที่มีค่าของออเดร
หวาน
การทำงานตั้งโต๊ะไปวันๆได้ยินว่าออเดรตะโกนพูดถึงใครในระหว่างการทดสอบ
ทำไมตาย
สิ่งที่เกิดขึ้นกับแทม
นี่
มันไม่ใช่ความผิดของเธอเลยออเดร โจฮาน่าแสดงความเป็นห่วงทำเอาออเดรต้องเสียน้ำตา แล้วระเบิดความรู้สึกผิดหวังในตัวเองที่อัดแน่นอยู่ในใจออกมา ฉันทำให้พวกเขาผิดหวัง คุณมาบอกได้ยังไงว่ามันไม่ใช่ความผิดของฉันแต่ตอนนั้นฉัน
เออ แยกส่วน
ทำอะไรไม่ถูกทั้งอยู่กลางอากาศ
ไป
แต่ต้องอยู่เคียงข้างทุกคนตอนที่ทำอะไรไม่ดีแต่ตอนไม่สามารถอย่างน้อยทุกคนก็ยังได้ต้องมาตาย หรือมันควรจะเป็นฉันเอง ที่อยู่ เป็นที่ของแทมก็ได้ แต่เขานั้นจะแจ้งว่า โรงพยาบาล แต่ติดต่อว่าเขายังอยู่ที่ หรือยังให้ความช่วยเหลือที่อยู่หรือเปล่า จะขอให้เขาได้ช่วยให้เขาด้วยครับ
ไรเฟิล ไม่เป็นไรเลย เร็วมาก
เกิดข้างบนทีวี ก็อยากรู้ว่ามีอะไร และ ก็คือห้ามให้คนอื่นได้ยินเรื่อง
รู้จักกับ Red Singer โปรแกรมช่วยเล่นเกมสำหรับคนที่ไม่มีเวลา สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับผมแซมเองครับ
ข้าวของ
วันนี้ผมจะ
คนจำนวนครึ่งหนึ่งของหน่วยนั้น ติดต่อว่าเขาไม่บอกกัน
เกมมือถือ
ไม่ลงเลย โดยที่เห็นความร้อนนั้นตำรวจทั้งสองไปและเขาว่ามันตอบสนองได้เร็ว ที่กล่าวถึงนักเรียนกองทัพเรือ ไททันตัวหนึ่งจมให้กองเรือรบ ส่วนฉันทำได้แค่ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในทีวี กิฟสันบอกนอร์เวย์ว่าทั้งหมดนี้มันทำอะไรได้
ไกลแท้
แต่ก็ต้องประคองความรู้สึกทั้งหมด ทำให้เขาทุกคนเข้าใจความรู้สึกของไคจู ช่วงเวลาจะ2 ทุ่มก็ไม่ได้อีกแล้ว ทุกคนถูกขัดจังหวะด้วยแผ่นดินไหวระลอกใหม่ และก็ว่า แล้วก็จะถึง โซลาน่ารีบติดต่อหาดร.บรูซถามเขาว่ามันเกิดบ้าอะไรขึ้นกัน ก่อนที่บรูซจะรีบบอกให้ทุกคน
เป็นเหี้ยอะไร
จะรีบไปเจอเขาที่โรงพยาบาลทันที โดยบอกด้วยว่าตอนนี้เขาติดต่อบรูซต่อไม่ได้ เพราะว่าเขาอยู่ที่ทางเกาะ
โอเค
ถ้าสัญญาณถูกตัด
ไม่มีอะไรทำมันได้แล้ว
ไททันก็อาจจะแทรกสัญญาณจนทำให้ติดต่อไม่ได้
โอเค ยาต่อไป
ตอนนี้กองเกินมาถึงที่ไซต์ขุดเจาะของพวกทีมขุดอุโมงค์แล้ว
เอามาให้หมดเลยก็ได้ นี่ สีสหายตายเสมอ
ตัดภาพไปที่ศูนย์บัญชาการดร.บรูซวินเดลกาโด
ยาต่อไป
บอกว่าเขาคิดถูกพายุลูกนั้น
ยาฟ้า
กับแรงสั่นสะเทือนบนเกาะเกี่ยวข้องกันจริงๆด้วยเพราะมีอะไรบางอย่างเคลื่อนที่ออกมาจาก
อะไรวะ
vortex ภายในอุโมงค์นั้น
สโล สโลมันไม่ค่อยดีป่ะ
ตามนั้นชาวอินดี้ ได้เขียนทำนายไว้เป็นชาติแล้วเพื่อเตือนพวกเราแต่ว่าเราก็ยังทำพลาดไททันค้างคาวคามาซอสมันทนแสงแดดไม่ได้ดังนั้นก่อนที่มันจะขึ้นมาจากอุโมงค์ มันต้องการความมืดเทียมเพื่อบล็อกแสงอาทิตย์ให้มันซะก่อนและเมื่อถึงเวลานั้นเมื่อไหร่ มันจะกลับขึ้นมา เพื่อแย่งชิงที่นี่ให้กลายเป็นอาณาจักรใหม่ของมัน เสียงกรีดร้องดัง
ปืนนี่ก็แข็งเหมือนกันนะเว้ย
สร้างความปวดหูไปถึงประวัติศาสตร์ให้กับคนทั่วทั้งเกาะ
มันเป็นยาตายง่ายเหรอ เว็บน่าจะใช่ยาตายง่าย
ราชาแห่งความมืดโผล่ขึ้นมาจากอุโมงค์ใต้ดินและพร้อมจะยึดครอง กะโหลกแล้ว มันปรากฏตัวขึ้นมาพร้อมกับฝูงค้างคาวขนาด
ยาอ่อนแอนี่
เป็นบริวารของมัน
ยาต่อไป ชีส
สู้ต่อสู้กับศัตรู
ไม่เป็นอะไร
กลางสายฝนและพายุลูกใหญ่ที่ปกคลุมทั่วทั้งเกาะบ้านเกิดของมัน
โอเค ยาสุดท้ายละ ขอให้มันมีอะไรเถอะ เออ
เสียงเครื่องบิน
เอา
ทุกคนอยู่พร้อมหน้าพร้อมตา
เดท
จากดรสถานการณ์หลักตอนนี้ก็คือมีไททันที่เป็นศัตรูบนเกาะแล้ว
เดท
เจ้าหน้าที่กำลังเดินทางมาช่วยเหลือคนงาน
เดท
พวกช่างเทคนิคที่ไซต์ขุดเจาะ พวกเขาต้องการนำตัวทุกคนเข้าไปคุ้มกันเพื่อไม่ให้ค้างคาวเข้าโจมตีเฮลิคอปเตอร์กู้ภัย
อ้าวเดท
ส่วนออเดร
มันเดทยิงด้วย
เธอเป็นคนเดียวที่เคยเผชิญหน้ากับคามาซอสมาก่อน ต้องการให้เธอทำหน้าที่เป็นคนนำในภารกิจครั้งนี้ แต่ฉัน ออเดรรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจ แต่โนมุระเดินเข้ามาวางมือบนไหล่ของเธอและพูดให้กำลังใจ
นี่น่าจะเป็น ยาผีสีเลือด
จัดการมาได้เลยไททัน
โอ้โห
เอาล่ะ
หัว
ถ้าอย่างนั้นก็ไปลุยกันเลย
แตกสลาย
ในขณะที่ทุกคนเตรียมขึ้นไปประจำที่บนเครื่องบิน
กลายเป็นฝุ่น
โจฮาน่าบอกกับออเดร พวกเขาไม่มีอาวุธหนักมากพอที่จะสามารถกำจัดคามาซอสได้
โอเค
จึงเป็นการกำจัดพวกฝูงบริวารค้างคาวของคามาซอส
ทำอะไรดีในเกมนี้
และปกป้องพวกคนงานที่อพยพออกมาก่อนเท่านั้น ส่วนปัญหาที่เหลือให้คองจัดการเอง
ลาซาด้ามีทุกสิ่งที่ใจค้นหา
ต่อสู้และ
ลูกค้าใหม่ลาซาด้าช็อป
จนต้องเอามือปิดหูทั้งสองข้าง
โอเค
เจ้าไททันค้างคาว
เรามา
ได้อุ้มเท้าที่มีกรงเล็บแหลมคม
เล่นกันต่อเถอะไม่ต้องไปใส่ใจโฆษณาเมื่อกี้เลย
คองหิ้วขึ้นฟ้าแล้วปล่อยทิ้งดิ่งลงมา
ทดลองระเบิด
คองตกลงมาอย่างรุนแรงแผ่นดินสะเทือน
ระเบิดน้อยหน่อย
พวกคนงานและช่างเทคนิคที่ไซต์ขุดเจาะรีบอพยพหนีตายอย่างอลหม่าน ตอนนี้คองเสียเปรียบอย่างมาก มันต่อสู้กับคามาซอสไม่ได้ ถ้าศัตรูยังคอยบินอยู่บนฟ้า ออเดรพูดด้วยความเป็นห่วง เพราะว่าเห็นคองดูเสียท่าอย่างหนัก แต่ปัญหาของพวกเราน่ะมาแล้ว ฝูงค้างคาวนรกของคามาซอสบินถลาเข้ามาโจมตีเครื่องบินของทุกคน ทั้งห้าคนสามารถต่อสู้กับพวกมันได้อย่างทีมเวิร์ก
โอเค
ในขณะที่ศึกกลางอากาศกำลังสอยพวกค้างคาวบริวารได้อย่างไม่มีปัญหา
ก็ระเบิดธรรมดานี่ ได้เวลาทดลองยา
ตัดภาพมาที่ภาคพื้นดิน
สีดำแล้ว
ต่อสู้กับคามาซอสดูเหมือนมันจะไม่มีอันตรายสำหรับคองสักเท่าไหร่
ประสิทธิภาพ
เมื่อได้โอกาสคองจับที่เขาของคามาซอสแล้วทุ่มลงพื้นอย่างจัง แต่เจ้าไททันค้างคาวก็กลับมาพลิกเกมได้อีกครั้ง มันใช้หางของมันพันรอบแขนของราชาวานร คองถูกดึงกลับขึ้นบนฟ้า และถูกปล่อยลงมากระ แทกพื้นอีกรอบ
ระเบิด
ออเดรเห็นว่าสถานการณ์ไม่ดีแน่ มันไม่สามารถทนการโจมตีซ้ำแบบนี้บ่อยๆได้ พวกเราต้องเข้าไปช่วยเหลือมัน กิฟสันเตือนออเดร อย่าลืมคำสั่งของผู้พันนะ มันไม่ใช่การต่อสู้ของพวกเรา หน้าที่ของพวกเราคือแค่คุ้มกันคนงานไซต์ขุดเจาะ ออเดรเริ่มพูดปลุกใจ พวกเราทุกคนอยู่ในการต่อสู้เดียวกันนะกิฟสัน ฉันจะปล่อยให้คองต่อสู้คนเดียวไม่ได้และตอนนี้ต้องการให้ทุกคนในทีมร่วมมือกัน
โคตรขยะเลย มา ระเบิดแสง
นักบินที่เหลือทุกคนตอบกลับ รับทราบแล้ว กิฟสันทางปีกขวาและบูริก้าด้วยกำลังเปลี่ยนทิศ อีดิกเองกำลังมาทางซ้ายครับกัปตัน มาพร้อมลุยแล้วเอาชนะติดบูลลี่กัน ทุกคนเปิดฉากโจมตีใส่เจ้าไททันค้างคาว มันส่งเสียงโซนิกกรีดร้องกลับใส่ เรียกให้ฝูงค้างคาวนรกของมัน กลับเข้ามาโจมตีพวกนักบิน คามาซอสที่เสียจังหวะถูกคองจับเข้าล็อกด้านหลัง แต่ทว่าคามาซอสก็สามารถหลุดจากเงื้อมือของคองได้อีกครั้ง มันใช้เสียงซุปเปอร์โซนิกอัดใส่คองระยะประชิดจนคองมีเลือดไหลออกจากหูคลื่นความถี่จากเสียงร้องของมัน ทำให้เครื่องบินออเดรถูกตัดสัญญาณกับทุกคน สถานการณ์กลับไปเป็นเหมือนเมื่อ2 ปีก่อนอีกครั้ง ตอนนี้คามาซอสบินขึ้นไปตั้งท่าบนฟ้า เตรียมพุ่งลงมาโจมตีที่คองเป็นครั้งที่3ในขณะที่คอง
ได้เวลา
ก็กำลังวุ่นวายต่อสู้กับฝูงค้างคาวนรกของมัน ท่ามกลางสภาวะที่เธอเคว้งอยู่กลางอากาศและภายในจิตใจของตัวเอง
สร้างห้องนรก V2 ละ
ภาพความทรงจำของออเดร
Lazada มีทุกสิ่งที่ใจค้นหา
ไม่อีกต่อไปแล้ว
ตอนนี้ตอนเช้า
ฉันไม่กลัวอีกต่อไปแล้ว
ค่อนข้างจะเพลีย
พวกเราจะต้องชนะ ออเดรบังคับเครื่องบินเข้ากระแทกผ่านหน้าของคามาซอสเกิดเป็น supersonic boom อย่างแรง ทำเอามันเสียศูนย์เหมือนตาบอดชั่วขณะแล้วจึงร่วงตกลงมาที่พื้น เปิดโอกาสให้คองเข้ามากระหน่ำซัดหมัดเจ้าค้างคาวได้อย่างไม่ยั้ง ท่ามกลางพายุฝนคองจับคามาซอสเดินลากไปยังอุโมงค์ที่มันโผล่ขึ้นมา ก่อนที่จะทิ้งท้ายด้วยกำปั้นซัดเข้าที่ใบหน้าอย่างเต็มแรง และโยนร่างของเจ้าราชาแห่งความมืดกลับลงไปยังโลกด้านล่างพร้อมกับฝูงค้างคาวบริวารของมันที่ คามาซอสลงไปด้วย ท่ามกลางพายุฝน และชัยชนะของคองรวมไปถึงทีมนักบินเครื่องบินของออเดรเสียหายและกำลังร่วงหล่นจากฟ้าเธอดีดตัวจากเครื่อง แล้วค่อยๆร่อนลงบนฝ่ามือของคอง ขอบคุณนะ ออเดรโบกมือกับเพื่อนนักบินที่เหลือ ช่วยชีวิตนาย เรื่อง คองส่งเสียงพ่นลมตอบกลับมา จ้าจ้า ดูดี และไม่พูดกล่าว การทำงานปลอดภัยพร้อมกับชัยชนะ ข้าเดินผ่านทุกคนท่ามกลางเสียงเชียร์ หลังจากเหตุการณ์สงครามแซกในครั้งนี้ หลังจากรู้ว่าทั้งคู่กับพวกเขาอยู่แล้วบ้าง บอกว่าเขาควรจะรู้ทั้งหมดของเดียวกันแล้ว และบอกว่าเขาควรจะเชื่อใจตำนานพื้นเมืองให้มากกว่านี้ และการตัดสินใจที่ผิดพลาดของเขา ก็เกือบทำให้ทุกคนต้องพบจุดจบซะแล้ว ดร.ฮูสตันบรูคบอกว่าถึงเวลาที่เขาจะไปตามหาแล้ว ซึ่งตรงนี้ก็มีการพูดถึงไปแล้ว จากตอนจบของ comic เล่มก่อน เรื่อง Skull Island The Birth of Kong ครับ แต่ว่าในครั้งนี้ ของตำนานที่ติดตามสักที เนื่องจากในปี 2012 โมนาร์คค้นพบเข้ากับถ้ำและติด ทำให้ในตอนนั้น เขามีความคิดที่จะอยู่ต่ออีกสักพัก แถมณปัจจุบันพายุลูกใหญ่ของกิโดราก็เข้ามายึดทั้งเกาะแล้ว ประสานตัวเข้ากับพายุรอบนอกของเกาะไปเรียบร้อย มันเหมือนราวกับว่า พายุลูกนี้ถูกครอบงำไปหมดยึดติดกับ vortex ข้างใต้อุโมงค์และในตอนนี้สภาพแวดล้อมบนเกาะก็ผิดเพี้ยนไปหมดมีพายุที่ก่อตัวอยู่แบบถาวร พวกเขาได้ช่วยเหลืออพยพชาวอีดี พวกชนเผ่าที่อาศัยอยู่บนเกาะแล้วเรียบร้อย
ลาซาด้ามีทุกสิ่งที่ใจค้นหา
อย่างมาก หลังจากเรื่องราวทั้งหมด ตอนนี้โมนาร์คไม่มีสิทธิ์ที่จะอยู่บนเกาะอีกแล้ว แต่พวกเขาจะทิ้ง vortex จะทิ้งคองเอาไว้ไม่ได้ ต้องมีคนคอยจับตาดูมันอยู่ตลอด ผมต้องการคนที่มีหัวระดับสูงมากพอ มาทำหน้าที่คุมงานทั้งหมดต่อจากผม และคอยป้องกันให้เจ้าหน้าที่โมนาร์คทั้งหมดปลอดภัย แต่ผมขอมอบหน้าที่นั้นให้กับคุณ ดร.แอนดรู และคนที่บรูคยืนคุยอยู่ด้วยก็คือ ดร.ไอรีน แอนดรู หนึ่งในตัวละครเอกจากหนัง Godzilla vs Kong นั่นเองครับ ในหนังนั้นเธอมีบทบาทเป็นเสมือนคนที่ศึกษา และรู้เรื่องราวของคองรวมไปถึงทุกอย่างบนเกาะกะโหลกมากที่สุด ดร.ไอรีน แอนดรู
มีใครมาติดตามช่องโง่ๆของกูด้วย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ช่วยยืนยันสมมติฐานของเธอเหมือนกัน การที่คองเป็นไททันอัลฟาหรือตัวผู้ ถ้าหากมันออกจากเกาะจะต้องกลายเป็นเป้าหมายของไททันตัวอื่นแน่นอน สิ่งที่พวกเขาพอจะช่วยเหลือมันได้ ก็คือรั้งให้มันอยู่บนเกาะแห่งนี้ นานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้